สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมก็มีเครื่องเป็นตัว macbook Pro นะครับ สิบห้า นิ้ว เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องที่ ลูกค้านำเครื่องมาให้ซ่อมนะครับ เป็นอาการเปิดติดแต่ว่าจอลายนะครับ จอจะเป็นลายๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถบูตเข้า os ได้นะครับ ทีนี้ก็ ลองทำการทำการ์ดจอไปแล้ว แต่ก็ยังมีอาการอยู่นะครับ เหมือนตัวบอร์ดเนี่ยมันมีอาการช้ำไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็เลยต้องทำการ ตัดตัวการ์ดจอนะครับ เพื่อที่เราจะใช้จะสามารถใช้ตัวบอร์ดเดิมได้นะครับ อ่ะเพื่อที่จะสามารถใช้ตัวบอร์ดเดิมได้ เนี่ย บอร์ดเดิมนะครับ เป็นการตัดการ์ดจอเพื่อที่จะใช้การ์ดจอแบบ on board นะครับ การ์ดจอเนี่ยจะอยู่ เอ่ออยู่ในตัว ซี พี ยู นะครับนี่ถ้าดูจากตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยมันก็จะมีตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็มีตัวการ์ดจอนะครับ แสดงผลอยู่ทางด้านนี้นะครับ เราอาจจะทำการตัดตัวการ์ดจอออกนะครับ เพื่อที่จะ ใช้การ์ดจอของตัว ซี พี ยู นะครับ มันก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะทำเรื่องกราฟิกได้ไม่หนักมากนะครับ แต่ว่าดูหนังฟังเพลงนะครับ อ่าอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าจะทำกราฟิกอะไรเงี้ยมันต้องใช้กราฟิกเยอะนะครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะทีนี้ก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ หน้าจอก็ไม่มีลายแล้วนะครับ ไม่มีเป็นลายไม่มีเส้นแล้วนะครับคุณหนูเดี๋ยวนี้ผมก็จะนำเครื่องนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เอากลับไปใช้งานนะครับ ผม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่องมาในอาการจอลายนะครับ สามารถส่งซ่อมเข้ากับร้าน Smile IT Service ได้นะครับ ผมช่องทางการติดต่ออยู่บนหน้าเว็บไซต์นะครับ สามารถเข้าไปดู location บนเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณพี่นิวด้วยครับผม สวัสดีครับ